ตอนนี้เราจะมาดูเกิดการเปรียบเทียบกันระหว่าง ปุ๋ยตราดาวอวกาศนะแล้วก็แปลงที่ใช้ปุ๋ยตัวอื่นๆของเกษตรกร ที่อยู่ใกล้กันนะครับเราจะมาเปรียบเทียบดูว่าในหนึ่งมัดเท่ากันเดี๋ยวเรามาจะนับจำนวนต้นว่าในหนึ่งมัดนี่มีกี่ต้นมีกี่ต้นแล้วมาชั่งน้ำหนักดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะมาดูของปุ๋ยดาวอวกาศเลยว่ามีทั้งหมดกี่หัวกี่ต้นกันนะครับนี่คือยกมาประมัดคร่าวๆนี่เรายกมานะ ดูจากน้ำหนักดูแล้วนะครับต่างกันรู้สึกต่างกันนะรู้สึกต่างกันเลยว่าของดาวอวกาศนี่ดูน้ำหนักว่าหนักเยอะกว่าหน่อยแต่ว่าแน่นอนเรานับต้นกันดีกว่าว่าในหนึ่งมัดนี่มีจำนวนต้น กี่ต้นแล้วก็มาชั่งน้ำหนักดูกันนะครับเอามานับพร้อมกันเลยนะครับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบเก้าต้น นะครับอันนี้ยี่สิบเก้าต้นนะครับอ่ามาดูอีกแปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยตราดาวอากาศนะครับเอ๊ะก็พอๆกันนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนับต้นดูนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าโอ้ เท่ากันเลยนะครับยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าหัวเท่ากันเลย โอ้ทีนี้นะครับเป็นความบังเอิญนะครับยี่สิบเก้าต้นเท่ากันเลยเดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักดูนะฮะในลักษณะของ ยี่สิบเก้าหัวยี่สิบเก้าต้นเท่ากันเนี่ยน้ำหนักออกมาจะเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะครับอ่ามาดูตัวน้ำหนักของ อ่าปุ๋ยตราดาวอวกาศเลยนะครับนี่นี่เดี๋ยวเอาชั่งกันให้เห็นเลย นี่ครับ หนึ่งกิโลสี่ขีดครึ่งนะครับหนึ่งกิโล เกือบเกือบครึ่งนะเกือบครึ่งขาดไปอีกครึ่งขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกับสี่ขีดครึ่งจากยี่สิบเก้าต้นจากปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดูของปุ๋ยอีกยี่ห้ออื่นนะครับอีกยี่ห้ออื่นนะฮะออกมายี่สิบเก้าต้นเหมือนกัน โอ้โห ต่างกันชัดนะครับได้หนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีดครึ่ง นี่ครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับนี่ก็คือการใช้ปุ๋ยตราดาวอากาศเราเอามาชั่งให้ดูแล้วก็ อีกเกณฑ์มาตรฐานหนึ่งที่ชาวสวนหอมแดงใช้คือเกี่ยวกับขนาดของเหรียญห้าและเหรียญสิบนะครับเรามาดูค่าเฉลี่ยของของปุ๋ยตราดาวอากาศนะครับนี่ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าหัวใหญ่หัวจัมโบ้เลยนะครับเรียกว่าหัวไอโบไอโบนะนี่ก็คือเหรียญเหรียญสิบนะซึ่งมีลักษณะเยอะมากนะครับปุ๋ยดาวอากาศนี่โอ้โหรากนี่มันเยอะจริงเลย พี่น้องเอ้ยเนี่ยดูสิรากนี่ดูสิเยอะจริงนะครับนี่เหรียญสิบเราเอาเหรียญสิบมาทาบเอานะครับ นี่คือขนาดใหญ่ของปุ๋ยตราดาวอากาศ ได้เกือบทุกหัวเลยนะครับเกือบทุกหัวเลย มาดูของอีกอ่าปุ๋ยอีกตัวหนึ่ง นะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่เยอะนะแล้วลักษณะหัวออกมานี่สองหัวถ้าหัวถ้าหอมที่ดีต้องออกมาเป็นหัวเดียวแบบนี้เลยนะฮะ คอใหญ่แล้วก็หัวเดียวเลยแบบนี้ดี นะครับแต่ถ้าสองหัวแบบนี้นี่หัวมันจะไม่ใหญ่เห็นไหมขนาด มันต้องแบ่งออกทาบเหรียญไปนะครับแต่ก็มีบ้างนะครับนี่ นี่ครับ แต่ของดาวอากาศนี่ ส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลยอันนี้เราไปขอมาจากเกษตรกรเลยนะครับเหรียญสิบนี่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่ประจักษ์ผลงานของปุ๋ยตราดาวอากาศซึ่งเจ้าของแปลงพี่แหล่เองเนี่ยคะแนนเต็มสิบนี่ให้ถึงสิบคะแนนเลย นะครับนี่ก็คือปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับก็ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาโดยเฉพาะสาขาที่คำเขื่อนแก้วนะครับ ก็มาทำตลาดหอมกระเทียมทางนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ พามาดูเปลี่ยนบรรยากาศการปลูกหอมแดงของอำเภอขอวังจังหวัดศรีสะเกษกันเอ้ยจังหวัดยโสธรกันนะครับผมครับสวัสดีครับผม